สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมกระบะแคปพันอึดสวยๆ งามๆ 1 คันเลยครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆครับ กับ Ford Ranger นะครับ 2.2 Open Cab นะครับ เป็นตัว Hi-Rider ปี 2018 นะครับ 469,000 บาทนะครับ ผ่อน 8,000 โดยประมาณนะครับ ผ่อนยาวๆครับ 84 งวดครับ เช็คชมดูรถที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปหรือคลิกลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หรือจะเข้าไปดูในช่อง YouTube ของ Joy Used Car นะครับ คันนี้เป็นรถเต็นท์ของ Joy Used Car นะครับ ก็นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ รถคัดและเช็คมาอย่างดีนะครับ ปี 2018 นะครับ ราคานี้สภาพนี้คุ้มมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จะสดหรือจะไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ใครเครดิตดี หรือจะปรึกษาไฟแนนซ์เราวิเคราะห์ไฟแนนซ์วิเคราะห์สินเชื่อก่อนจัดส่งธนาคารนะครับ ฉะนั้นก็การันตีการ ได้รถแน่นอนนะครับ ไม่เสียรอบไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะครับ เป็น Open Cab แบบนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กระบะพันอึดนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าใครมาทางค่าย Ford ได้สภาพได้ราคาคุ้มมากๆนะครับ ลองชมลองคำนวณกับงบประมาณนะครับ 469,000 บาทนะครับ กับรถสวยๆ Airbag ABS นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สุดคุ้มนะครับ ขับสบายๆนะครับ ใครที่สนใจเช็คชมดูได้นะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ครับ จัดต่างจังหวัดก็จัดได้ครับ โทรเจรจาสอบถามคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็จะได้ข้อมูลนะครับ หรือจะเข้าไปดูในช่อง YouTube ก็ได้นะครับ Joy Used Car ในแฟนเพจแฟนคลับก็มีนะครับ Joy Used Car เหมือนกันครับ ฉะนั้นคันนี้นำมาฝากนะครับ เผื่อสมาชิกกำลังหานะครับ กับ Ford Ranger ตัว Cab Auto 2.2 สภาพดีๆ แบบนี้นะครับ งามๆเลยครับ ใครที่กำลังหานะครับ และชอบ Ford นะครับ ได้ราคาได้สภาพได้ปีนะครับ คุ้มมากๆนะครับ รถสวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนพร้อมขับพร้อมขายถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจฝากไว้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ รถสวยสภาพนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและกำลังหา Ford Ranger นะครับ คันนี้สภาพราคาดีงามนะครับ เป็นกระบะ Open Cab นะครับ กระบะแคปเปิดขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ปี 2018 นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ เบื้องต้นการันตีการชนหนักตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับพลิกคว่ำจมน้ำก็ไม่มีครับ เช็คชมดูได้ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะ